สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกัน มีใครบ้างเนาะ
What?
พูดเลยพูดเลยถ่ายคลิปอยู่พูดเลยพูดเลย
ใครเนี่ยใครเนี่ย
พี่จะเอาอ่ะเล่นพี่ไปแอบ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นซ่อนแอบกัน ไม่รู้น้องจะพูดเสร็จตอนไหน
มาปั๊มน้ำมันพี่เอาไอ้นั้นน่ะแล้วใส่บ้านน้ำมันเอาไหม เออ เออนอนนอนนอนมานอน
เอานอยมาหน่อย
นอน
เอาน้องอ่ะเออ
ออก
นอยใครออกใคร
ใครออกเป็นออยเป็น
ออก นั้นก็ต้องนอยเป็น เออ
นอน
นอย
เป็น
เฮ้ยนอยออกดีกว่านอยออกดีกว่า
น่ะ นอยออก
นอยออกพี่ออก เราต้องออกครับ
นอยออก
อ
เอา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 พี่ออก
อก
เอาก่อนชุบกัน
ยิง
ยิง
สุบ
ฉุบ
ยิง
ยิง
ฉุบ
กระดาษน้องเอากระดาษ
ติมติมเป็น
มา นับหนึ่งถึงห้าสิบใช่ไหม
อ่ะ
มา
ใช่ถึงห้าสิบ
ทุกคนเราไปนับ
ไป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 
วันนี้นะคะเราก็จะนับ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 แล้วก็นับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โอ้ยเดี๋ยวนะ หนึ่ง เรานับใหม่ให้ทุกคนดีกว่าเดี๋ยวเราจะแก้
เต็ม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 
เราจะโกง เอ้ยอะไร
ไม่ทิมหายไปเต็มก็มาหายไปแล้ว
เออไปแอบก่อนไปแอบก่อน แล้วก็มาดูกัน
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้นะคะก็นับเสร็จแล้วไปดูกัน อยู่ไหนนะ เฮ้ย อยู่ไหนกันนะ ทุกคนคือเราเห็นสิ่งแปลกๆตรงผ้าห่มทุกคนเห็นด้วยไหม ทุกคนดูนะ
ยักเอก
ไป ป้องเปล่าหนึ่งค่ะ
ไหนพี่ติมกับพี่เต็มอ่ะ
ไปดูสิ มา อืม ในห้องน้ำทุกคน ในห้องน้ำหรือเปล่า มีคนอยู่ใน มีคนอยู่ มีคนอยู่ในห้องน้ำนะคะทุกคน ก็เราก็จะไปดูกันเดี๋ยวเราเข้าออกมาไม่รู้ว่าใครนะ ใครไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีค่ะเดี๋ยวเราเดินไป เฮ้ย หลังบ้านต้องมีเชื่อ เรา นี่หรือเปล่า ไม่อยู่
พี่จ๋า
อ้าวว่าไม่จำไหนกิ้งก่า ไหนกิ้งก่า
เอาอย่าไปป้องพี่พี่แปะนะ
เออป้องแล้วพี่เดียวไหนกิ้งก่า
เปาเป็นเหรอ
ไหน
บนนู้นบนนู้นเปาเป็นเหรอ
บนไหนเออปอเป็น
นั้นเดี๋ยวพี่เป็นให้พี่กว่าเปาคว้างโทรศัพท์
เฮ้ยไหนมาดูก่อน
ตอนนี้เอิ่มตาที่สองเราก็เป็นนะ
ไหนกิ้งก่า
กิ้งไก่อยู่บนนู้นบนนู้นบนนู้น ไม่มีเหรอเอาพี่เต็ม
เอ้ย
ไปไปไปเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปนับกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบหาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหากันอื้อหือไม่ทำด้วยนะปิดประตูด้วย ไป
อย่าเพิ่ง ทำไม
อ๋อสานับเลยนะอ่ะครั้งนี้ให้นับกี่วิ
ยี่สิบวิ
ก็นับเร็วเกินอะฮะ เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหาแล้วนะ เนียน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 เอาไว้นะคะ ตองติมหนึ่งป้องปองสอง ป้องพี่ทำสาม
ไปได้แล้ว
เฮ้ยทำไมแอบกันตีอยู่ตรงเนี้ย
มันไม่มีที่แอบแล้วอะ
อ้าวเปาหนึ่งเปาก็ต้องถือนะติมคนสองติมต้องถือ
ปกติหนึ่งไม่ใช่เหรอปกสอง
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เปาถือเปาถือเปาถือ
เหรอเออติม
เปาถือ
เออติม
ไม่ใช่เปาถือเปาถือเออไม่ใช่พี่ติมถือพี่ติมหนึ่ง
พี่ติม เออ ไม่ได้เปาถือ
ไม่ได้โทรศัพท์เดียว
เปาถือ
ไม่ได้
อันนี้สตับไว้อยู่ไม่ใช่
นะ เป่าไปเล่นโทรศัพท์
เอออันนั้นไม่ใช่สต็อปอันนั้นไม่ถ่ายลง
เป่าถ้างั้นเป่าไปเล่นโทรศัพท์เป่า ดูดีไหม
ไม่นะ
พี่อย่าโวยวาย
น้องงงไง
ไม่นะไม่อยากนะ
อ่ะให้น้องถือ
เฮ้ยมันจะคว้างโทรศัพท์พี่
อย่าอย่าอย่าคว้างนะ ถ้าคว้างกันตีนะ
กว่าน้องมันจะทำอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่จะตูมแตก
อย่านะอย่านะถ้าอย่านะอย่านะ ถือดีๆนะ
สาบานนะ
กว่าน้องมันจะโยนอ่ะ
ไม่โยนหรอกพี่ใจดี
อ่ะจริงนะมัน
ลองดูก็ได้
โทรศัพท์ติมยังโยนเลย
เออก็นั่นมันโทรศัพท์หนู
อย่าโยนนะ
โทรศัพท์พี่เรื่องใหญ่เลยนะถ้าโยนแตกย่าพี่ด่าพี่เลยนะ ย่าไม่ด่าเปาหรอกแต่ย่าจะด่าพี่ฟ้องแม่พี่ด้วย เกิดการดราม่าขึ้น
มามา ไม่ถือได้ไหม ไม่ถือ
ให้คนอื่นถือให้คนอื่นถือ
ไปถือไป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 ถือสตัม
เปล่า
ไม่ได้หนูหน่อย ไปเล่นนะไปเล่นไปเล่นไปเล่นหนังกับมากับแตมปะ ไม่ไม่ไม่พี่ไม่นะโอ๊ยไม่แบบนั้นหลังวันไปไป
ไม่เอาไม่ไปเล่นแต่ละน้ำนี่นะ
ไม่ใช่ยาน้ำเลย
ยังไม่อาบยังไม่เล่นนะหนูไปอาบเล่นมึงแต้มนี่มันดื้อเนาะ
ไม่ได้ไปอาบ ไม่เล่นแล้ว
ไปเข้าห้องนอนเดี๋ยวแม่ลูกไปพากันนอน
ไม่ใช่ไปอาบน้ำ
ยังไม่อาบลูกเดี๋ยวไปอาบ
ไม่อาบ
ยิ้มเออตอนนี้ชุลมุน
ไปแล้วก็จะพาลูกไปเล่นน้ำเล่นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะ ตอนนี้ก็คือเกิดการ